อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ประเทศลาวและประเทศไทยและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้บ่าวนงสิพาพี่น้อง มากินนึ่งไก่น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ข้าวเหนียว มามาพี่น้อง ปงไว้ลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ มามามากินนำกันเด้อ อยู่ตรงไร่ตรงนาเด้อพี่น้องเด้ออากาศ มันก็ มีลมแน่เนาะ อืม อืม หนึ่งกระดาษพี่น้อง ไก่บ้านเนาะ อืม ลมๆพี่น้องเอ้ย ห ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ลมมันอาจ เสียงมันสิบ่แจ้งเนาะพี่น้อง บรรยากาศมันได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม น้ำซุปนัวอีหลีเลย ค่าโตมันใหญ่ จัดอยู่เถียงนาเลยพี่น้อง อืม อุ้ย เนื้อนุ่มๆพี่น้อง อืม ลมแห้งอีหลีพี่น้อง โอ้ อยู่ข้างหน้า น้ำซุปหน่อย ประมาณโลปลายพี่น้องไก่ ไก่บ้านเขาเอง ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ กินน้ำ บ่เบิดซ้ำพี่น้องเว้ย ไก่ต้มบักใหญ่นี่ นึ่งไก่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมากินนึ่งไก่น้ำปลาเนาะพี่น้อง ไก่บ้านเฮาเองเด้อ ไก่บ่าวนงนี่แหละเนาะ อ่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวนงนี่เด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ